ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอ้ละน้อลูกสาวอีแม่อีพ่อคนนี้ยังมียี่ห้ออีสานน้ำโขงชีมูลหุ่นคุ้นข้าวเหนียวฮีดกลองโบราณโอบกอดหัวใจอีสานบ่มีมือปล่อย
Wow.
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้อง บอสโจทนบ่ได้ เมื่อเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะฮะเห็นฟ้าใสร้องคำแค้นแล้วก็ไอ้หมิว จับตาดูให้ดีนะครับสำหรับหมิวพี่น้องบ่ธรรมดาผู้นี้สุดยอดลีลาหน่วยซ้ำกันกับไมพัชรีพู้นแล้วซ้ำกันกับไมพัชรีอยู่วงปฐมตะกี้แม่พี่น้องเป็นตัวกงนะโอ้ยแสดงเลยสมบทสมบัติแม่นไมพัชรีเหรอ นางยักษ์ผีเสื้อมหาเสน่ห์นะครับเสียงเสน่ห์พลังเสียงนี่บ่ได้ออมบ่ได้นั่นเลยเป่งออกห้อยมันขี้ยอดพู้นแล้วทางออกมาสุดๆเลยนี่ล่ะเขาจังเอิ้นว่าร้องเพลงอีหลีนะครับร้องให้สุดเสียงเล่นให้สุดฝีมือเขาวางให้สมบทสมบัติสิมาเว้าเรื่องนึงพี่น้องบอสโจเราทนบ่ได้เราไปเปิดเบิ่งVTRวิดีโอแล้วไม่ผ่านนะฮะมื้อนี้บอสโจมาเองเลยพี่น้องมาสอนมาบอกหน้าเวทีซ้อมเลยซ้อมขึ้นนะครับบอกเลยวิธีการร้องเพลงเฮ็ดจังไดเอื้อนจังไดเขาอารมณ์เพลงจังไดช่วงไหนสิลบเสียงช่วงไหนสิเปล่งเสียงช่วงไหนสิเอื้อนโอ้บอกเบิดบอสโจเราเก่งนะฮะบอสโจเราอยู่วงการร้องๆลำๆนี่มาซะน้อยเท่าเกิดเนาะมาซะเราเกิดผุนพี่น้องเราอยู่วงหมอลำมาซะเกิดคือเบิ่งว่าหูเราสิดีส่ำใดพี่น้องจนว่าเราแต่งเพลงได้ถือว่าบ่ธรรมดาเลยครับบอสโจเป็นอาจารย์ได้นะครับอาจารย์บอสโจบองซั่นแล้วสิมาสอน Jo1 Jo2 ตัวคอยก็เป็นลูกน้องแล้ว <laughs> มาเบิ่งว่าบอสโจเราสิสอนวิธีการร้องแค่ไหนเอาเชิญครับ
พระอภัยมณีเงือกสิขอห่วมทางกับเจ้า ผีเสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้า
นี่
สิขอเคียงเงาคนไข้ของน้อง
เน
ใส่อารมณ์เข้าไปน้ำเดียวก็ได้
ี่ย แจ๋ว
ใส่อารมณ์ถ้าไหนมันสูงโตก็ใส่เสียงลบเอาแมน
ฮะ
พระอภัยมณี
ถ้าหลบก็หลบให้มัน
เดี๋ยวน้องก็ชินค่ะ
หลบให้มันชัดเจนลูกถ้าหลบแบบนั้นก็ได้แต่ว่าเขามีให้มันชัดเจนถ้าใช้เสียงหลบไง
พระอภัยมณี น้องสิขอหัวทางกับเจ้า พี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้า สิขอแค่เงาพระอภัยมณีของน้อง
ตัวโน้ตตรงได้แล้วล่ะ เหลือแค่อารมณ์เพลงแค่นั้น
เหลืออารมณ์เพลงนิดนึง
เหลืออารมณ์เพลงสิ
นั่นแหละครับ เป็นเช่นในบ้านนี่ นี่บอสโจเราก็ได้บอก แล้วก็น้องก้อยก็มาบอกอีกนะฮะ เฮียหน่อยก็สนับสนุนอย่างเดียว <laughs> เราฟังบ่ค่อยรู้เรื่องหรอกเฮียหน่อย <laughs> เฮียหน่อยแล้วม่วนเบิด <laughs> เราฟังบ่ออกนะ นี่บอสโจก็ได้บอกนะครับ กับน้องก้อยก็ได้บอกวิธีร้องวิธีหลบเสียงนะครับ แล้วก็น้องหมิวก็ได้บอกนำพี่น้อง นี่ฮะ เอาฟ้าใสฝึกฝนนี่ล่ะ แก้ตัวใหม่ แก้ตัวใหม่ มื้อเปิดวงมันเสียงบ่ฮอด เสียงบ่ถึงแล้ว เราไปเป่งเป่งแล้วมันก็แปรไปเลย มันสั่นไปเลยนะ วิธีการนี่น้องก้อยมาบอกแล้วมื้อนี้นะครับ เอา งวดต่อไปน้องดีแน่นะครับ ขยันขยันสู้ๆ อีหละ เป็นกำลังใจให้น้องฟ้าใสนะครับ บัดนี้มาเบิ่งด้านน้องหมิวรัชฎาภรณ์นะครับ เราสิร้องเพราะบ่เพราะมาฟังเบิ่งพี่น้องสิเป็นจังใด เอาเชิญครับ
แต่น้องนั้นฮักคือเก่า แม่นไผสิเว้าว่ามันบาปหยาบแน่อยู่เด้ หลงมักแฟนเขา อย่าเว้าใส่ให้ใจข้อยเพ โตบาปเป็นจังใดเด้ แต่น้องโอเค บาปกะฮักอาย
นี่ล่ะบอสโจ บอสโจลาวสิปั้นอยู่เด้ครับ ลาวสิปั้นน้องหมิวนี่ บอสโจลาวโพสต์หยังพี่น้อง 4 กันยานี้ดนตรีเสร็จเข้าห้องอัดบันทึกเสียงเลยว่าซั่น ลาวว่า มาสเตอร์เพลงที่กำลังมาแรงในติ๊กต็อก อ๋อ แรงพระอภัยมณีนะครับ ศิลปินต๊อกต๊อกนี่แม่นไผแน่พี่น้อง แรงขนาดเลยก็คือน้องหมิวนะฮะ มาแฮง แล้วก็ศิลปินก้อย แล้วก็อ๊อฟสุรพลนะครับ สามคนนี่เพิ่นสิร้องคู่กันพี่น้อง เพิ่นสิร้องคู่กัน อัดเป็น เข้าห้องอัดบันทึกเสียงมาเลยบาด เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะฮะ ถ้าค่อยฟัง ถ้าค่อยดัน ค่อยเชียร์ ค่อยชมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ วันที่ 4 มื้ออื่นนี่ดนตรีเสร็จก็เริ่มเข้าห้องอัดเลยครับ เราเป็นกำลังใจให้หมิว ก้อย อ๊อฟสุรพลนะครับ ในแรงรักพระอภัย สิเป็นจังใดนั่นล่ะพี่น้องติดตามนะครับ สิพามาเบิ่งบทบาทลีลาของลาวว่าสิเด็ดส่ำใดนะฮะ สำหรับน้องหมิวรัชฎาภรณ์ สิพาพี่น้องมาเบิ่ง เชิญครับ
พวกเจ้าจำเราบ่ได้หรือ เราคือผีเสื้อสมุทรแม่ของพวกเจ้าเอง
อย่ามา อย่ามา อ้าว อย่ามาบ่นี่
อีสวย
เพคะ
มึงจำกูบ่ได้ติ
บ่เพคะ
มื้อวานมึงยังกินช้างนำกูอยู่
อ๋อ หม่อมฉันลืมเพคะ
ปาดทิโธ กูสมาสูนแท้ บักผัวตัวดี บักลูกทรพี จังใดก็ตามแต่มื้อนี้ กูสินำมันไปให้ทัน อ้ายมีเจ้าของ แต่น้องนั่นฮักคือเขา แม่นไผสิเว้า ว่ามันบาปหยาบแน่อยู่เด้ หลงมักแฟนเขา
เป็นจังไดครับ บทบาทลีลาของลาวสุดยอด ถึงพริกถึงขิงขนาด แสดงได้สมบทสมบาท เสียงกับมาตรฐาน เสียงพลังเสียง โอ้โห วันใหม่พัชรี วันพุ้นแล้วพี่น้อง บิวจิตพุ้นแล้วเนาะ เสียงลาวไปทำนองนั้นคล้ายๆ กันนะครับ สิพามาเบิ่งข้อผิดพลาดเมื่อเปิดวงนะฮะ สำหรับน้องฟ้าใสกับน้องคำแคนเนาะ น้องคำแคนผู้หนึ่งก็เสียงร้องก็บ่ทันได้เต็มที่ปานใดนะ คือแม่นสิประมาเพลงใหม่เนาะ ก็คือว่าล่ะ สิพาพี่น้องมาชมเบิ่งพี่น้อง เอาเชิญครับ
ตัวบักอาย ข้างในถ้ำใหญ่ ที่ขอปันใจให้นางเงือกน้อย
น้ำตาพังย้อย อ้ายถิ่มลูกน้อยกับเมียน้อพี่ ถึงฮักเฮาอยู่กินมานปี แต่มามื้อนี้สายนั้นขาดจ้อย น้องเป็นนางยักษ์ อ้ายเลยบ่ฮัก มันเจ็บบ่พอย ความฮักพังสิ้นดิ้นตายอ้ายถอย ความฝันหลุดลอย เมื่ออ้ายจากนี้ พระอภัยมณี น้องสิขอร่วมทางกับเจ้า ผีเสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้า สิขอแค่เงาพระอภัยมณี สิบ่ถิ่มบ่ปา สิฮักบ่ลาจากใจที่
นั่นล่ะพี่น้อง ขึ้นมื้อแรกเนาะ ก็ผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง มันเป็นเรื่องธรรมดานี่ล่ะ คนเฮาฝึกฝนแล้วก็เก่งเองนะครับ เอ้า เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเด้อ อีหล่ามื้อนี้เตรียมตนเตรียมตัว เก็บข้าวเก็บของเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า เพิ่นสิไปญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ กับแม่น้อย แม่น้อยก็พับซอยลูกนะครับ จักแม่นหยังเป็นหยังบาดนี้นะฮะ เสื้อผ้าอาภรณ์ พุ้น ของพ่อเอกก็พร้อมกันนะครับ ก็สิมื้อนี้เด้อครับ ออกจากบ้านนี่ก็สิไปพักอยู่กรุงเทพฯ บ้านบอสโจก่อนอยู่กรุงเทพฯเนาะ มื้ออื่นเช้านั่นตี 5 ออกเดินทางนะครับ ไปสนามบิน ยิ่งตรงพุ้นละครับ ประเทศญี่ปุ่น นี่น้องกำลังสิออกเดินทางพอดีพี่น้องเบิ่ง พุ้นเก็บข้าวเก็บของขึ้นรถขึ้นลา สิออกเดินทางประมาณ 8 ชั่วโมงเนาะพี่น้อง ฮอดพุ้นก็สิ 3-4 ทุ่มนี่ละ ฮอดกรุงเทพฯ ฮอดบ้านพักของบอสโจเนาะ ก็สิประมาณ 3-4 ทุ่มพี่น้อง เอา เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อ สาธุนะครับ ท้ายนี้ครับ สำหรับเวทีใหม่เด้อ บอกพ่อนนท์แหน่ อย่าเอาไฟหลายคืออันว่าหั่นเด้อ คือวงมันสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อ อีหล่าเหงื่อเต็มตัวอยู่ แม่ละผู้อื่นร้องคนละเพลงเลยก็ลงไป มันบ่พอสิเหงื่อออกย้อน อีหล่าสาเหตุสิเหงื่อออกหลายเพราะหยังพี่น้อง ร้องหลายเพลง ใช้เวลายืนอยู่เทิงเวทีนั่นห้าหกเพลงพี่น้อง ยืนอยู่นั่นจอไฟสปอตส่องหน้า โว้ย พี่น้อง ส่ำเตาอบ ส่ำไปยืนอยู่กองถ่าน ฮ้อนหลาย เพราะว่าแต่อีหล่าผู้ใดก็ซ่างนะฮะ ถ้าได้ยืนจักห้าหกเพลงนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮ้อนละอุเลย ทั้งเปล่งเสียง ทั้งฟ้อนแม่นบ่ มันก็เหงื่อออกแล้ว แต่ที่สุดนี่ล่ะ อ่ะ ท้ายนี้ก็อยู่ดีมีแฮง เดินทางไปไสก็ปลอดภัย ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นพระคุณอย่างสูง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ